ส่งกำลังใจแนทณัฐชาแพ้ท้องหนักต้องแอดมิดโรงพยาบาลให้น้ำเกลือและเลือด หลังจากออกมาประกาศข่าวดีในวันคล้ายวันเกิดสามีเป็กรัฐภูมิ ว่ากำลังขึ้นแท่นเป็นคุณพ่อคุณแม่ลูกสองแล้วสำหรับสาวแนทณัฐชา ที่กำลังตั้งท้องลูกคนที่สองเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ แต่ดูเหมือนว่าท้องนี้สาวแนทจะแพ้ท้องหนักทั้งอาเจียนและกินไม่ค่อยได้ จนต้องเข้าแอดมิทที่โรงพยาบาล เพื่อให้น้ำเกลือและเลือดเป็นการบำรุง โดยสาวแนทณัฐชาได้โพสต์ภาพขณะที่นอนแอดมิทที่โรงพยาบาล พร้อมกับบอกว่า เติมพลังก่อนหลังจากอาเจียนกินไม่ค่อยได้ จบลงที่ให้น้ำเกลือและเลือดจ้า คิดถึงป๊าป๊ากะเรมาเลยจะรีบกลับไปหาทั้งคู่ คราวนี้กลับไปลูกจะหายแพ้ท้องแน่นอน ในนามพระเยซูอาเมนท่ามกลางแฟนๆที่เข้ามาคอมเมนต์ส่งกำลังใจให้อย่างรัวๆเลยค่ะ